สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะ ผมจะพาสมาชิกนะฮะมาคำนวณสูตรเก่านะเป็นสูตรสิบหน่วยบนคู่คี่ นะสองตัวมาหนึ่งตัวให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาผมเน้นไปที่เลขหกนะฮะ มันก็มาที่เลขแปด หลักสิบนะครับอันนี้สิบหน่วยบนนะครับไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะครับ ผมเน้นที่เลขหกเน้นพลาดมาที่เลขแปดนะครับ <coughs> ก็เป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้ว แล้วก็มาต่อกับสูตรหลักหน่วยบนตัวเดียวงวดที่ผ่านมา หลุดฮะหลุดไปที่หลักสิบฮะเป็นหลักหน่วยบนนะครับ ก็ได้เลขแปดนะฮะก็ไปที่หลักหน่วยบนเอ้ยหลักสิบบนนะ ก็พลาดตำแหน่งไปสำหรับสูตรนี้นะฮะแต่เลขตัวเดียวก็ ถือว่ามานะครับก็สมาชิกถ้าท่านไหนนะครับ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเอาไปไว้หลักหน่วยก็ได้หลักหน่วยบนก็ได้นะครับ <laughs> ก็แล้วแต่สมาชิกจะเอาไปไว้หลักไหนเป็นเลขเด็ดตัวเดียวก็แล้วกันนะสมาชิกนะแต่ตามสูตรจะเป็นหลักหน่วยบนนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาแถมด้วยเด่นบนตัวเดียวเป็นสูตรใหม่ระยะสั้นสำหรับสูตรนี้ นะครับ ก็เดินระยะสั้นเดินมาแค่ห้างวดนะครับ ทั้งหมดจะเป็นสูตรเก่าสองสูตรนี้นะครับแล้วก็สูตรใหม่อีกหนึ่งสูตรทั้งหมดมีสามสูตรในคลิปนี้นะครับก็ดูให้เต็มอิ่มไปเลย เลขเด่นที่ สิบหน่วยบน วิ่งบน นะครับ ทั้งหมดสามสูตรนะครับ อ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทรนักคำนวณ นะครับฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ นะครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เพื่อที่ท่านนะฮะจะได้รับการแจ้งเตือน นะครับเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะสมาชิกนะ อ่ะก็ มาฟังคำเตือนนะครับทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนฮะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองนะครับถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยนะครับ อ่ะ ก็ มาเริ่มคำนวณกันที่สูตร สูตร อ่ะมาสูตรเด่นบนตัวเดียวกันก่อนฮะเป็นสูตรเก่า ไปเป็นสูตรใหม่ เป็นสูตรใหม่เลยนะท่านอ่ามาดูสูตรใหม่กันก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูสูตรเก่าทั้งสองสูตรตบท้ายนะครับ อ่ะเด่นบนนะฮะตัวเดียวสูตรระยะสั้นนะครับใช้งวดแรกนะครับ งวดแรกสูตรได้เลขศูนย์ผลออกศูนย์หกสามมาได้ทุกหลักนะครับก็ ศูนย์มาที่หลัก ร้อยถึงงวดที่หนึ่งครับ เอามาต่อกันงวดที่สองครับงวดที่สองสูตรได้เลขสามตัวเดียวผลออกสามเก้าห้านะครับสามเก้าห้า สามก็มาที่หลักร้อย อ่ะ มาต่อกันงวดที่สามฮะ งวดที่สามสูตร เด่นบนตัวเดียวระยะสั้นสูตรใหม่ลงให้งวดแรกงวดที่สามสูตรได้เลขสามฮะผลออกหกสูตรสาม สามครับก็มาที่หลักหน่วยบน ถูกเป็นงวดที่สาม ต่อกันงวดที่สี่ฮะงวดที่สี่สูตรได้เลขสองตัวเดียวฮะผลออกหกสองหก ครับหกสองหก ก็เลขสอง ครับมาที่หลักสิบบน ครับ ถูกเป็นงวดที่สี่ นะครับถูกงวดที่สี่ตามสูตร เอางวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาเด่นบนตัวเดียวระยะสั้นลงให้งวดแรก งวดที่ผ่านมานี้สูตรได้เลขแปดนะครับพอออกสี่ แปดหนึ่งแปดก็มาที่หลักสิบ ถูกเป็นงวดที่ ห้าสูตรระยะสั้นห้างวดครับ งวดที่จะถึงนี้ นะครับ ได้เลขตัวไหน เอาไปดูวิธีคิดนะครับแล้วก็ไปดูวิธีทำกันนะครับ อันนี้ก็คือวิธีคิดวิธีทำครับ วิธีทำฮะ นำหลักหมื่นหนึ่งครั้ง นะครับ มาบวกหลักร้อยบนหนึ่งครั้ง ครับมาบวกหลักสิบล่างหนึ่งครั้ง ครับแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวหน้า ไอ้บวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งแล้วก็บวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวกสี่คงที่นะครับเอาบวกกันดูฮะศูนย์บวกสี่ก็ลงท้ายเลขสี่ฮะ สี่บวกเก้านะครับก็ลงท้ายเลขสามนะครับสามบวกเก้านะครับก็ลงท้ายเลขสอง สองบวกเจ็ดนะครับก็ลงท้ายเลขเก้า เก้ามาบวกเลขสี่คงที่นะครับลงท้ายด้วยเลขสามงวดนี้ นะ อันนี้วิ่งบนตัวเดียวมาได้ทุกหลักนะครับสูตรใหม่ลงให้งวดแรกนะครับได้เลขสามนะครับได้เลขสามใครชอบเลขสามก็พิจารณาเอานะใครไม่ชอบนี่มองผ่านได้เลย อ่ะสามฮะ สำหรับสูตรนี้ สูตรใหม่นะครับ ได้เลขสาม นะครับ งวดประจำวันที่ สิบหกทับสี่ทับหกเจ็ดอ่ะรอลุ้นกันจะมีเลขสามไหมนะครับ อ่ะ มาต่อกันกับสูตรหน่วยบนตัวเดียวนะครับสูตรเก่านะครับอันนี้เป็นสูตรเก่านะสมาชิกก็บอกไว้ก่อน นะครับสูตรนี้ <coughs> ประจำช่องแอดทรนักคำนวณช่อง YouTube นะครับ สูตรได้เลขแปดนะครับผลออก นะครับ หน่วยบนตัวเดียวนะผลออกสี่ แปด หนึ่งนะครับอ่ะพลาดนะสมาชิกนะ แต่นะครับสมาชิกจับไปไว้ตัวไหนก็ได้เอาเป็นเด่นบน นะครับทุกหลักก็แล้วกันนะครับอ่ะเด่นบนทุกหลักนะครับ ปรับเป็นเด่นบนทุกหลักเลยนะครับมันกระโดดประหลักสิบแล้วนะครับ พอปรับเป็นเด่นบนมาได้ทุกหลัก อ่ะ มาดูงวดนี้อันนี้งวดที่ผ่านมามาดูงวดนี้ครับวิธีทำฮะ นำหลักแสนบวกกันสองครั้งบวกหลักหมื่นหนึ่งครั้ง บวกหลักร้อยบนสองครั้งบวกหลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกสองครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวกหนึ่งคงที่ นะครับ <coughs> อ่าบวกกันดูฮะแปดบวกแปดลงท้ายเลขหก หกบวกศูนย์ก็ได้หก หกบวกสี่ลงท้ายเลขศูนย์ศูนย์บวกสี่ก็ลงท้ายเลขสี่สี่บวกสี่บวกเก้าลงท้ายเลขสามสามบวกเก้า สามบวกเก้าลงท้ายเลขสองสองบวกหนึ่งคงที่ สองบวกหนึ่งคงที่ลงท้ายเลขสามอ่ามันไปชนกันกับสูตรใหม่เมื่อกี้นี้อ่าเลขสามนะสมาชิกนะฉะนั้นชนสามแล้ว นะ เนี่ยสองสูตรเนี่ยชนกันแล้วที่เลขสามนะครับอันนี้สูตรใหม่นะอันนี้สูตรเก่าครับ <coughs> งวดที่ผ่านมาชนกันที่เลขแปดงวดนี้ชนกันที่เลขสาม อ่าสูตรเก่ากับสูตรใหม่ชนกันแล้วนะที่เลขสาม จะมาหรือเปล่านะไปวัดดวงกับสูตรสุดท้าย <coughs> ไฮไลท์ในคลิปนี้อันนี้งวดประจำวันที่สิบหก ทับสี่ทับหกเจ็ดสูตรนี้สูตรเก่านะครับ <coughs> เอาให้เป็นงวดที่สองสำหรับสูตรนี้ได้เลขสาม สองสูตรนี้ชนกันแล้วที่เลขสามนะครับ สูตรเก่าสูตรเก่าสูตรใหม่นะครับ <coughs> เอามาติดตัดสินกันด้วยสูตรสุดท้าย เลขเด่นสิบหน่วยบนคู่ขี้ งวดที่ผ่านมาได้เลขหกเลขแปดผมเน้นไปที่เลขหก นะครับ <coughs> โอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ มันมาที่เลขแปด <laughs> ผลออก ครับ สี่ แปดหนึ่งนะครับพอดอกสี่แปดหนึ่งอ่ะเลขแปดฮะมาที่เลขคู่นะครับ ที่สิบหน่วยบนนะครับแปดมาที่หลักสิบอ่ะก็มาตามเป้าตามเกณฑ์นะครับ ถูกฮะ <coughs> เอางวดที่ถึงนี้ได้เลขตัวไหนนะครับไปดูกันฮะ สูตรเก่า ในของงวดที่ผ่านมาอันนี้ของงวดนี้วิธีทำฮะ นำหลักแสนบวกกันสองครั้ง บวกสิบบนสองครั้งบวกสิบ สามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกสิบ สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกสามครั้งบวกก็ได้เท่าไหร่บวกเก้าของที่ บวกกันดูว่าแปดแปดลงท้ายเลขหก หกบวกแปด ครับหกบวก แปดลงท้ายเลขสี่ สี่บวกแปดลงท้ายเลขสอง นะสองบวกศูนย์ก็ได้สอง สองบวกเก้า สองบวกเก้าลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกห้า นะลงท้ายเลขหก หกบวกเจ็ดลงท้ายเลขสาม สามบวกเจ็ดลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดก็ได้เจ็ด เจ็ด บวกเก้าคงที่ลงท้ายเลขหก ห้า หกบวกไปสองได้เลขแปดอ่ะยังได้เลขที่ตัวเดิมฮะ หกกับแปดนะครับพี่เลขคู่นะครับอ่ะใครชอบอ่ะงวดนี้ได้เลขคู่อีกนะครับใครชอบก็พิจารณาเอาได้เลขคู่ อ่ะงวดที่ผ่านมาเลขคู่งวดนี้ก็เลขคู่ อ่ะได้เลขตัวเดิมนะครับ หกกับแปดอ่ะ ใครชอบหกกับแปดก็พิจารณาเอานะครับใครไม่ชอบมองผ่าน ใช้จริงงวดที่สองงวดประจำวันที่สิบ หกทับสี่ทับหกเจ็ดอ่ะสองสูตรนี้ไม่ชนกันไอ้สะไอ้เนี่ยสูตรเก่ากับสูตรใหม่ ไอ้สูตรเก่ากับสูตรเก่าเนี่ยไม่ชนกันอันนี้สูตรใหม่สูตรใหม่ได้เลขสาม ก็จับสามหกกับสามแปดนะสมาชิกนะจับเลยสามหกสามแปด จับคู่ ครับ สามหก สามแปดอ่ะนะครับจับคู่ อ่ะ จับคู่ชุด นะครับ เป็นคู่โต๊ดนะครับ งวดประจำวันที่ สิบหกทับสี่ทับหกเจ็ดอ่ะรอลุ้นกันนะรอลุ้นกัน นะครับ อ่าสามหกสามแปดนะครับตามนี้เลย นะครับอ่ะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังให้การติดตาม นะครับฝากติดตามด้วยกันแล้วกันขอบคุณครับ